นี่ไงวายสามตัวอย่างนี้แถวแรกหายครับผมโอ้โหอ้าวแถวแรกหายไปอีกหนึ่งรอบครับผมสวยงาม ลุ้นช่องสองนี่ไงโอ้โหผมบอกแล้วทุกคนนะถ้ามันไม่แตกไม่ปังลองขยับ bet ลงมาเจอจนกว่าจะเจอ bet แตก bet ปังนะทุกคน ไม้นี้ไม้เดียวได้หนึ่งรอบนะทุกคนนะ ต่อไปใครอยากดูเกมอะไรนะผมขอมาได้เลยนะผมจะไปเล่นให้ดูนะผมไม่เคยขัดจัดให้ได้ตลอดอยู่แล้วนะผม
คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ห้ามรับชมนะจ๊ะ
สวัสดีครับผมกลับมาพบกับช่อง Kevin PG Slot อีกแล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกม Mahjong Ways สองนะทุกคน ทุนวันนี้เรามาที่แปดร้อยเครดิตนะผมเราไปเริ่มกันที่ bet ยี่สิบดีกว่า เรามาเริ่มกันที่ bet ยี่สิบดีกว่าครับผมตามสไตล์ของเราปล่อยไหลไปสิบไม้นะครับผม ตามสไตล์ของเราเหมือนเดิมนะทุกคนนะสูตรนี้เอาไปตามกันได้นะผมปล่อยไหลไปตอนแรกก่อนนะทุกคนที่สิบไม้นะ ถ้าสิบไม้แรกนี้ยังไม่แตกนะผมแนะนำให้ขยับ bet ลงนะครับผมจาก bet ยี่ลงมา bet สิบนะทุกคนนะ โอเค ไม่จ่ายเราเลยนะผมไม่จ่ายเราเลยนะสิบไม้นี้เราขยับ bet ลงมา bet สิบดีกว่าพอขยับลงมา bet สิบแล้วนะทุกคนนะปล่อยไหลไปที่สามสิบหมุนนะครับผม สูตรนี้ลองไปตามกันได้นะครับผมมาเริ่มกันเลย ผ่านไปแล้วสี่ไม้แรกครับผมโอ้โหยังเงียบอยู่นะทุกคนนะอ่านี่ไงพอยังได้อยู่ยังพอได้อยู่สวยงามครับผม อ่าได้วายตรงนี้ครับผมวายสองตัวได้ใช้หรือเปล่า โอเควายสองตัวไม่ได้ใช้น่าเสียดายจัดๆนะครับผม โอ้โหยังไงครับผมจังหวะนี้เงียบว่ะทุกคนเหมือนไม่ค่อยแจกเท่าไหร่ครับผมถ้า bet นี้ยังไม่รุ่งอีกนะผมแนะนำให้ลด bet ลงมาเรื่อยๆนะผมจนกว่าจะเจอ bet แตก bet ปังนะครับผม เฮ้ยเฮ้ยมาเปล่ามาเปล่า โอ้โหไม่ลงว่ะ ไม่ลงว่ะทุกคนลุ้นอีกหนึ่งตัวครับผมโอเคไม่มี เออผ่านมาแล้วครึ่งทางโอ้โห มาไหมครับผมรอบนี้ รอบนี้ต้องลงแล้วแหละโอเคครับผมลงแล้วนะครับผมรอบนี้ scatter เข้าแล้วครับผมสำหรับเกม Mahjong สองไม่สามารถซื้อ feature ได้นะทุกคนนะต้องปั่นเข้าเองเท่านั้นนะครับผม ใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Kevin PG Slot ด้วยนะครับผมจะไม่พลาดเกมดีๆเกมมันๆอย่างนี้นะ ผมไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะผมถ้าใครสนใจนะเราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เลยนะครับผม นี่ไงวายสามตัวอย่างนี้แถวแรกหายครับผมโอ้โหอ้าวแถวแรกหายไปอีกหนึ่งรอบครับผมสวยงาม ลุ้นช่องสองนี่ไงโอ้โหผมบอกแล้วทุกคนนะถ้ามันไม่แตกไม่ปังลองขยับ bet ลงมาเจอจนกว่าจะเจอ bet แตก bet ปังนะทุกคนไม้นี้ไม้เดียวได้มาที่ สามพันสองร้อยเก้าสิบแปด เครดิตโคตรเอาเรื่องนะครับผมเอาเรื่องจัดๆครับผม โอ้โหไม่จ่ายแล้วนึกว่าจะจ่ายแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเหมือนไม้เมื่อกี้นะทุกคนนะ ลงมาโอเคไม่ลงครับผมเงินรางวัลรวมของเราอยู่ที่ สามพันสามร้อยสิบห้า เครดิตนะทุกคนนะ ไปครับผม อือหืออือหือ อือหือมารอบเดียวแล้วจากไปเลย มาให้รอบเดียวแล้วจากไปเลยนะทุกคนนะ วันนี้เหมือนข้างนอกจะไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับผมต้องรอ scatter เข้าเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวหมด bet สิบนี้เราขยับไป bet ใหญ่ดีกว่าไปที่ bet สามสิบดีกว่านะครับผม เราขยับไป bet ใหญ่ดีกว่าเพราะว่า bet สิบเราแตกเราปังมาแล้วทุกคนเอ้ย อยากแก้ bet ยี่ว่ะไม่เอาดีกว่า มันรู้รู้แล้วว่า bet ยี่มันไม่จ่ายเราก็ขยับ bet ขึ้นไปนะครับผมมา ปล่อยไหลที่สิบไม้ตาม step ของเราเหมือนเดิมครับผม
东园一点红。
เขาเรียกว่าวิธีไล่ bet นะทุกคนนะวิธีไล่ bet นะผม bet ไหนไม่แตกเราลด bet พอ bet ไหนแตกเราเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ดวงของท่านด้วยนะครับผม โอ้โหเงียบจัดครับ อือ
五条。
อ่าได้อยู่อย่างนี้โอ้โหมีวายสองตัวนึกว่าจะไม่ได้ใช้อีกแล้ว
二条。
นึกว่าโอเคไม่ได้ใช้จริงๆด้วยนะผมโอ้โห bet สามเอ้ย bet สามสิบมาขออีกสิบหมุนมา ไปเริ่ม bet สูงสูงเหมือนจะไม่ค่อยจ่ายนะคนนะเออต้องอย่างนี้ดิ แค่นี่ไงต้องอย่างนี้ดิเออต้องซ้ำนะทุกคนนะต้องซ้ำนะครับผม ต้องซ้ำนะผมเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกหนึ่งรอบนะทุกคนนะ ต่อไปใครอยากดูเกมอะไรนะผมขอมาได้เลยนะผมจะไปเล่นให้ดูนะผมไม่เคยขัดจัดให้ได้ตลอดอยู่แล้วนะผมเหลืออีกเก้าหมุนสุดท้ายครับ
三筒。
น้ำเบ็ดนะครับผมน้ำเบ็ดนะ โอเค เหลืออีกสามหมุนครับผม วันนี้กำไรเรามาเกือบ ห้าพัน กำไรเราได้มาประมาณ ห้าพัน กว่าๆทุกคนนะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เราพอกันแค่นี้ดีกว่าครับผมเราได้กำไรมาเยอะมากพอแล้วนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ